ความรักในเดือนธันวาคมของคนที่เลือกไพ่ The World คนรักเก่าจะวนเวียนกลับมา เอ่อ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ เขาน่าจะอยู่เป็นระยะทางไกล เขาตัดสินใจที่จะเดินทางมา แล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้อง เอ่อ ที่เขาทำอยู่ก็คือเขาเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะได้กลับมา แล้วเขาก็ระมัดระวัง แล้วก็วางแผนสิ่งต่างๆ เขาจะมาจบปัญหาในเรื่องรักสามเศร้านะคะ แล้วก็เขายังมีความรัก แล้วก็ความมุ่งมั่นในความรักกับคุณนะคะ สถานการณ์นี้อาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะคะ แต่ท้ายสุดแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้มีความหวัง เรามาดูไพ่ spiritual เพิ่มเติมนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเธอควรหาเวลาไปเที่ยวบ้าง ลองออกไปเที่ยวดูบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถเติมพลังงานบวกให้กับชีวิต แล้วจะทำให้เราเนี่ยดึงดูดสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ